ใจเย็นๆครับใจเย็นๆผ่อนคลายสบายๆ เริ่มสงบขึ้นนะครับพิทบูล2ตัว เริ่มสงบขึ้นให้ลดความตื่นเต้นลงก่อน พยายามอย่ากระตุกเขาอย่ากระชากเขา ให้เขารู้ขอบเขตสายจูงใช่ใจเย็นๆคนสงบหมาสงบ ลดความตื่นเต้นจากคนก่อน นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้เป็นฝูงแรกของคนหลายๆคน นะครับ เป็นฝูงแรกครั้งแรกของหมาหลายๆตัวด้วยนะครับ เรามีกิจกรรมนี้ที่เดอะไบท์ทุกวันอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันนะครับแนะนำเพื่อนๆมากันเป็นกิจกรรมที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ